อ่ะ วันนี้ที่รอคอยมาดูหน้า ดูหน้าเหมือนรู้เอ้ย เฮ้ย พี่คริส หันมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนเร็ว มาคุยกันก่อนเร็ว มานี่สิมานี่สิ พี่อ้วนเฮ้ยวันนี้หยิ่งเว้ยเฮ้ยเหมือนรู้ว่าป๋าจะง้อ พี่อ้วนจ๋ามานี่หน่อยเร็ว มานี่หน่อยเร็ว เฮ้ยคุยกันหน่อยให้คุยกันหน่อย เฮ้ยวันนี้วันอะไร พรุ่งนี้จะมีเลขเด็ดมาใช่ปะ ใช่ปะเฮ้ย ดมดอกจำปีดมดอกจำปีดมหอมไหมหอมไหม เอ้ยหอมชื่นใจ อยากชื่นใจอีกปะ เอาปะ ขอเลขเด็ดได้ไหม ได้ไหม พี่ขวิดอะให้3งวดติดเลยตอนนี้มันถูกมา2งวดละเหลืออีก1งวดเป็น3งวด ขอปังๆอีกงวดหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมลูกลูกจ้าได้ไหม พี่อ้วน ไปเอาตะกร้ามาให้ป๋าไป ไปลุก ไป ไปเอามาเอามาเร็วตะกร้าเอามาเร็วเอาเลขเด็ดมาเลขเด็ดนู่นนู่นนู่น ตะกร้ามาตะกร้ามา โอ้โหรู้ลายรู้ลาย รู้ลายมาปึ๊บ อ๋อมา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 ทางนี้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 ดินี่ มาแล้ว อันนี้เลขเด็ดเตรียมไว้ให้หมา อันนี้หมาเดินเล่นๆมีค่าแรงเล็กน้อยก่อนไหม มีค่าแรงเล็กน้อยก่อนไหม มีไหม มีค่าแรงอ่ะ โอเค สุดพี่เมียว เตรียมอ่ะก็เตรียมอาวุธ อันนี้ถ่ายเหมียว อ่ะ เมียว มาเมียวไปเอายาให้ป๋าไปเอายาหนูเจ็บขาหนูต้องกินยาเร็วไปเอาเร็ว เอามา เอามา นี่แน่ นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งยังไง นั่งลง นั่ง นั่งพี่ขวิดนั่งลงนั่งลง เนี่ยแม่นั่งลงแล้วลูกนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลง นี่ครับพี่มะเหมี่ยวครับช่วงนี้เจ็บขา ก็จัดยาเพตินอลสำหรับ พวกบำรุงข้อบำรุงสะโพกให้ครับลดการอักเสบ เดี๋ยวมาดูพี่มะเหมี่ยวทานกันครับ ทางนี้ไหมทางนี้ นี่ มันเจ็บขาใช่ไหม ผมกินยาก่อนนะ กินยาก่อนมา เดี๋ยวดูที่กินง่ายๆไหมกินง่ายโชว์ดิ โชว์กินยาให้ป่าดูสิเอานะอ่ะ โอ้โหเก่งจังเลย อร่อยไหมยาเนี่ยอร่อยไหม อ่ะ ป่าให้อีกเม็ดนึงให้อีกเม็ดนึง อร่อยจังเลย อ่ะแม่หมา แม่หมากินสักเม็ดไหมลูกอ่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ของแม่หมา เร็วแม่หมาเร็วอ้ำให้ดูดิอ้ำโชว์เร็วอ้ำโชว์อ้ำนี่โอ้โห นานๆจะเห็นพี่มะขวิดทานยา นี่ครับ เพชรตินอนครับ ช่วยลดอาการอักเสบของข้อและ บำรุงไขกระดูกครับ อ่ะ ตามสัญญากับพี่ๆไว้ ว่าวันนี้เราจะต้องจัดให้ ไปเอามาเร็วขออีกหนึ่งเลข ขอหนึ่งเลขไปเอามาเร็วพี่ควิดเร็ว พี่ควิดไปเอาเร็วลุกเร็วลุกลุกลุก เฮ้ย พี่ควิดวันนี้ไม่สนใจเว้ย สงสัยจะยาก พี่ควิดลุกเร็วลุก ไปเอาเลขเด็ดมาให้ป๋าเร็วเร็วเร็วเลขเด็ดเร็วนี่ทางนี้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 ไปเอามาไปเอามาเร็วไปเอามาเลือกมาเลขหนึ่งเลือกมาเลขหนึ่ง เอามาเร็วเอามาเร็ว เอามาพี่ควิดเอามาเร็ว เอามา ไม่ค่อยเต็มใจเลยเว้ย เฮ้ย ไม่เต็มใจเลยเว้ย วันนี้นางให้ศูนย์ครับ ให้แบบ อย่างที่เห็นไม่เต็มใจเลยสักนิดเดียวก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะได้กินไก่หรือเปล่า